สวัสดีค่ะ FC วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตรไม่ได้มาคุยกับ FC หลายวันแล้วค่ะ วันนี้ย่าหน่อยคิดถึง FC มากเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาทักทาย FC ค่ะ ทักทายด้วยสามแสบนะคะ จะให้อาหารสามแสบค่ะ สามแสบเอ้ย ไปกินข้าวเด้อ สามแสบมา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  มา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  มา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  มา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 กินอาหารกินอาหารมา มามาปากแปร อิ่มแล้วบอก สุก้า สุก้าอยู่ไหนสุก้า สุก้ามากินข้าวเด้อ มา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 นั่งตรงนี้มา นี่มานั่งตรงนี้มา FC นั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลง เห็นไหมคะ FC เพิ่นอิ่มแล้วนี่ แต่ว่าจะหาให้กินอีก เพราะว่า เอาให้กินแต่เช้าหน่อยนั่งลงจ้านั่งลง ปากแปรนั่งลงค่ะ อยากจะเฉยๆอยู่นะคะ เพราะว่าเขาอิ่มแล้ว นั่งลงค่ะ นั่งลง นั่งลงแล้วนะคะ นั่งลงค่ะ นั่งลงนั่งลง ไม่นั่งไม่ให้กินนะคะ เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นเลยนั่งยากอยู่นั่งแล้วค่ะเหลือแต่ซูก้าเหลือแต่ซีต้าซีต้านั่งลงค่ะ ซีต้านั่งลงค่ะ นั่งลงจะให้กินค่ะ สองลายนี้นั่งแล้วค่ะนะเหลือแต่ลายนี้นี่กินอิ่มแล้วอย่าบอกยากอยู่นะคะ ซีต้านั่งลงค่ะ นั่งลง โอเคค่ะ เดี๋ยวให้กินหมดทุกตัวนะคะ อิ่มอ้วนมากนะคะสามตัวนี่สามแสบนี่ อ้วนมาก กินอิ่มแล้วเดี๋ยวย่าจะให้กินอีกนะคะ มากินมากินมากิน อ่ะ กิน ให้แล้วนะคะ ยังร้อนอยู่คงจะยังไม่กินเพราะว่าเขายังร้อนอยู่นะคะ วันนี้ย่าหน่อยจะมา แนะนำอาหารนะคะนี่ วันนี้ย่าหน่อยก็จะแกงเห็ดนะคะนี่ มีเห็ด หลานเอาเห็ดมาให้นะคะ วันนี้ จะได้กินแกงเห็ดนะคะนี่ วันนี้ย่าหน่อยจะได้กินแกงเห็ด เพราะว่าหลานๆเอามาให้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยนะคะนี่ สวยมากเขาเก็บมาใหม่ๆนะนี่ ไม่เห็นหน้าเนาะ ย่าจะได้แกงเห็ดวันนี้ เห็ดปวกนะคะ เห็ดปวก เห็ดปวกปีออก เห็นไหมคะ เดี๋ยวย่าหน่อยจะเก็บให้ดูนะคะ วันนี้จะได้กินแกงเห็ดปวก นะคะ วันนี้สวยมากเห็ดปวก ย่าหน่อยจะได้แกงนะคะ วันนี้มีแต่อาหารทิพย์นะคะ อาหารทิพย์ทั้งนั้นเลย มีแต่ลูกหลานเอามาให้ เมื่อคืนนี้ลูกหลานก็เอาทุเรียนมาให้ วันนี้ก็อีกคนหนึ่งก็เอาเห็ดปวกมาให้นะคะ ย่าหน่อยก็จะได้กิน ของ มีแต่ ญาติญาติหลานๆเอามาให้นะคะ แต่ละวันไม่ค่อยได้ซื้อหรอก ก็จะแต่งมาให้ ผักอีตู ผักนางรัก ผักติ้ว ย่าหน่อยก็จะกินอาหารตามเทศกาลนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เอามาให้อีกนะคะ แกงเห็ดเหมือนกัน ย่าหน่อยแต่ละวันนี้ก็จะกินของฝากอยู่ตลอดนะคะ ย่าหน่อยเป็นคนมีบุญมีผลานะคะ เพราะว่า แต่ละวันนี่ลูกหลานจะเอามาให้ ทุกวัน นี่แกงแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่อีกคนหนึ่งก็มาให้ก็ยังไม่ได้แกงเลย ย่าหน่อยก็จะล้างไว้ แต่ละวันนะคะ ก็จะมีอาหารการกินมาให้ตลอด ย่าหน่อยก็ไม่ค่อยได้ซื้อกับข้าวหรอก ย่าหน่อยจะมาสาธิตอาหารแต่ละวัน นี่ก็เห็ดผึ้งนะคะ นี่เห็ดผึ้งหลานเอามาให้ เขาแพ็คใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็เอามา เข้าตู้ไว้อีกต่อหนึ่ง เขาต้มเสร็จแล้วมันเป็นเห็ดยูคา เห็ดอยู่ไร่อยู่สวนอยู่ไร่ยูคา มันจะออกขมๆหน่อยหนึ่ง แต่ว่ารสชาติมันก็อร่อยอยู่นะคะ ย่าหน่อยก็ จะได้มากินแต่ละวัน ไม่ได้ค่อยได้ไปเก็บมันก็ไม่เห็นไม่ทันเขาหรอกเพราะว่าย่าหน่อยไม่รู้จักที่มันออก ลูกหลานเขาเก็บมาให้เขา ย่าหน่อยก็จะขูดขาล้างไว้ จะป่นหรือจะแกงก็ว่าไปอีกทีหนึ่งเพราะว่าแกงเขาก็แกงมาให้แล้ว ตอนเย็นตอนเที่ยงเราก็จะป่นนะคะ ป่นเห็ด ป่นเห็ดนี่ก็ปิ้งก่อนปิ้งแล้วก็มาตำสับสับตำ แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว เหมือนกับก้อยนี่แหละค่ะ ป่นเห็ด เหมือนกับก้อยนี่แหละใส่หอมใส่ พูดแล้วน้ำลายไหลนะคะมันอร่อยนะคะ ใส่หอมใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่ว แล้วก็มากิน ก็จะอร่อยนะคะ FC เห็นไหมคะ ใหม่ๆสดๆนะนี่ เห็ดนี้ถ้าใหม่ถ้าสดนี่มันจะออกหวาน ปรุงแล้วมันก็จะออกหวานนัว ย่าหน่อยก็จะได้กินใหม่ๆสดๆนะคะนี่ ไม่เหมือนเราไปซื้อที่ตลาดเขาต้องเก็บมาค้างคืนแล้วก็มาขายให้เราเราก็จะ ไปซื้อมันก็จะรสจืดชืดไม่อร่อย ย่าหน่อยก็ค่ำมาก็มีเพื่อนบ้านมากินด้วยแก้เหงานะคะไม่เหงานะคะ ย่าหน่อยก็ดูคลิปหลานๆอยู่หลานก็มีความสุขดี ย่าหน่อยก็ไม่มีอะไรห่วงแล้วนะคะ FC ย่าหน่อยก็ไม่ได้ห่วงอะไรมาก เพราะว่าลูกๆหลานๆอยู่ทั้งนั้นก็มีความสุขดี ย่าหน่อยก็ อยู่ตามอัตภาพของตัวเอง หากินแบบบ้านๆนะคะ วันนี้คิดถึง FC มากไม่ได้ลงคลิปก็เลย จะมาลงคลิปให้ FC ดูนะคะ แต่ละวัน ย่าหน่อยทำอะไร ย่าหน่อยก็จะเฝ้าบ้าน ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าเราอยู่กันสองคนปู่ซ้ำออกนอกบ้านแล้วย่าหน่อยก็ต้องเฝ้าบ้านนะคะ เวลาค่ำๆ4 โมง 5 โมงย่าหน่อยก็ ค่อยออกไป เปิดหูเปิดตาดูโน่นดูนี่ เหมือนกับ FC เห็นนั่นแหละย่าหน่อยก็ออกไปนาแล้วก็ ตัดไม้ตัดสวนทำสวน ทำอะไร นี่อะไร ย่าหน่อยขาดธรรมชาติไม่ได้นะคะ FC ถ้าขาดธรรมชาติแล้วก็จะ เหงา ย่าหน่อยก็เลยหาไอ้ สิ่งละอันพันละน้อยมาทำมา พอลืมเหงาไปนะคะ FC คนแก่รุ่นย่าหน่อยก็พอจะเข้าใจนะคะ อยู่บ้านก็คุยกับหมา หาข้าวให้หมากิน หาอาหารให้หมากิน สามแสบนี่แหละ นะคะ ขูดออกก็สวยงามล้างแล้วก็ล้างไว้นะคะนี่ ล้างก็ปิ้ง ปิ้งแล้วก็มาสับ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  ป่นให้ละเอียด ใส่ข้าวคั่ว ก็จะอร่อยนะคะ กินตามเทศกาล ว่างๆค่ำมาย่าหน่อยก็ไปหาเหมือนกัน แต่ว่าไม่ค่อยได้เท่าไหร่ปีนี้มัน ไปไม่ทัน เมื่อวานนี้ก็ไปไม่ทันเขา ก็เอาหมด ก็ไม่เป็นไรแบ่งกันกินกันใช้เนาะ FC แต่ย่าหน่อยอยู่บ้านก็มีพอได้กินอยู่นะคะ เพราะว่าลูกๆหลานๆนี่เขาก็ดูแลย่าอยู่ หลานก็หมายถึงว่าหลานลูกของน้องชาย ลูกของน้องสาว น้องสาวด้วย ย่าหน่อยก็มีน้องตั้ง5 คนนะคะ ย่าหน่อยเป็นคนโต รวมเศษเบ็ดเสร็จ ลูกพ่อแม่ย่านี่มีอยู่6 คน น้อง5 คน ลูกของน้อง5 คนนี่ก็ดูแลย่าอยู่ เขาก็เอานั่นเอานี่มาส่ง ให้กินอยู่ อีกคนหนึ่งก็เอาโน่นเอานี่มาให้ อีกคนหนึ่งก็เอานี่มาให้ก็เวียนกันไปกันมา ย่าหน่อยก็ พลอยสบายไม่ค่อยได้ไปซื้อ ไม่ค่อยได้เข้าในเมือง เพราะว่าหลานๆเขาก็ดูแลย่าอยู่นะคะ เพราะว่าหลานๆลูกน้อง5 คนนี้ก็แต่ก่อนนี่เขายังไม่โตเนาะย่าหน่อยก็ดูแลเขา ดูแลเขาจนโตมีครอบมีครัว ย่าหน่อยก็เลยได้อานิสงส์ตรงนี้ เขาก็ดูแลเรากลับคืน แต่ก่อนเขายังเล็กพ่อแม่หากินไม่เก่งไม่เป็น ย่าหน่อยก็ดูแลเขา ช่วงนี้เขาโตเป็นครอบเป็นครัวแล้วเขาก็ไม่ลืมเราเขาก็เอาโน่นเอานี่มาให้เรากิน เขาก็ดูแลเราตลอด ย่าหน่อยก็เล่าให้ FC ฟังเนาะตามสัพเพเหระทั่วไป กิจการประจำวันของย่าหน่อยก็มีแค่นี้แหละค่ะ FC ย่าหน่อย ต่อคลิปหน้าย่าหน่อยจะเล่า ประวัติให้ฟังนะคะ ประวัติลูกๆหลานๆทำไมเขาถึงดูแล เพราะว่าย่าหน่อยเคยดูแลเขานะคะ ย่าหน่อยจะเล่ารายละเอียดให้ฟังโอกาสหน้านะคะ FC คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ